ซูเหวยอัน
เออ เฮ้ย จำได้แน่
คุณคือกู้อวิ๋นเจิงจากหัวเหรินเหรอ
เรียบร้อย
กู้อวิ๋นเจิงไม่ใช่คนนั้นตอนที่เธอ
ซูเหวยอัน
คนคนนี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเป็นลมเหรอ
โรคลมบ้าหมูกำเริบโชคดีที่ได้เจอคุณหมอเสี่ยวซูตอนนี้ส่งเขาไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
คุณหมอเสี่ยวซูเหรอ
เรียกติดปากนะคะนักศึกษาหญิงคนหนึ่งจากมหาวิทยาลัยหัวเหรินน่ะ เอ๊ะเขาลืมหนังสือของเขาเอาไว้ นี่เป็นวิชาสุดท้ายของการสอบปลายภาคของเขาค่ะ
หนังสือเรียนศัลยกรรมของซาบิสตันซูเหวยอันแพทยศาสตร์ทางคลินิกรุ่น 2012
ประกอบวิชาชีพแพทย์โดยไม่มีใบอนุญาตจ่ายค่าปรับ $1,000 แล้วถึงจะไปได้
ฉันมีใบอนุญาตแพทย์นะ
ซูเหวยอัน
เออ เฮ้ย จำได้แน่
ซูเหวยอันคณะแพทยศาสตร์ทางคลินิกรุ่น 2012
อาจารย์กู้ ยังจำฉันได้อยู่เหรอ
นักเรียนที่เข้าสอบล่าช้าเพราะช่วยชีวิตผู้อื่น ผมเจอไม่บ่อย ชื่อนี้ผมจำได้ขึ้นใจเลย ซูเหวยอัน ผมคิดว่าคุณจะได้เป็นหมอที่ยอดเยี่ยม นึกไม่ถึงว่าคุณจะลาออก ทำไมถึงลาออกล่ะ
เรียนแพทย์ทั้งลำบากทั้งยากเกินไป อดทนต่อไม่ไหวนะ
รีบจ่ายค่าปรับเร็วเข้า
เออ คุณลดให้ฉันหน่อยได้ไหมลด 50% $500 นะ โอเค โอเคนะ
ต่อได้ด้วยเหรอ ไม่ได้มั้ง
นี่
ต่อเป็นผักเลย
โอเคนะ $500 นะ
โอ้ได้ด้วย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ย เงินล่ะ
ฮะ
ฮะ หายหมดเลย ฮะ เงินหายไปไหนอะ
โอ้ย จบกันฉันก็พกเงินสดมาไม่พอ
อืม
ไอเดีย คุณหมอกู้คุณต้องมีเงินแน่ช่วยเพื่อนร่วมชาติหน่อยนะ ขอบคุณคุณหมอกู้
ขอบคุณอาจารย์กู้
ไม่ต้องขอบคุณ และไม่ต้องเรียกว่าอาจารย์ด้วย นักเรียนของผม ไม่มีคนที่ยอมแพ้กลางคัน ซูเหวยอัน ครั้งหน้าถ้าเจอคุณบุ่มบามช่วยชีวิตคนอีก ผมจะร่วมมือกับตำรวจ นำตัวคุณเข้ากระบวนการยุติธรรมแน่นอน
อืมอืมอืม
จำไว้ด้วย
อืม
คุณหมอกู้ เงินก้อนนี้เราจะคืนให้แน่ค่ะ